สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าพี่น้องเบิดสุขุทุกคนพบพ่อกับซ่องทำแม่ผ้าแซบ นำทีมงานโดยบ่าวหมีบ่าวไก่สาวจ่อยสายหลบ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
กับเพิ่นสิมา3คนพี่น้องทีมงานเฮาก็ได้จักเข้าไปใส่เบิด
อันนี้จะหมักหมู
บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิหมักหมูบ่าวไก่ก็ซอย
หมักหมู
ทุบไข่ลง
เมนูหมูกระทะ
เมนูครับ
มึกกุ้งก็มีพี่น้อง หมูจากโลก็10เท่าไหร่
10 โล
10โลบ่ บริหน่อย
หมู14 โล
14 โลพี่น้องจ๋า14บ่
14 โล อันนี้ก็น้ำจิ้มหมูกระทะเราทำเอง
<coughs> ทำเองจ้ะไข่หนึ่งแพงบ่เฮ้ย
ไข่หนึ่งแผง
ไข่หนึ่งแพงพี่น้องหมู14เนาะ
สี่เหรองวดนี้บ่
1441
เอา
พี่น้องจ๋า อันนี้ฟันเห็นนั่นผู้ชายเด็กน้อยว่ะ3คน มันสิมี4เลยนะว่ะ เบิ่งเลยจะเอาถุงให้คุณ นั่น เออตาจ่อยล้างธงไว้เนาะ
ทางครัวพี่น้อง
ธงมันงามมันใหม่ ไปแล้วเฮ้ยเมื่อวานไปเที่ยวม่วนบ่
มวนอยู่พี่น้องมวนอยู่
อืม
เพราะว่าปัจจุบันไปหาเรื่องว่าเรื่องอย่างครบ
ฮะ
เมื่อวาน
ลิงอย่าโคกกระเทย
เรียกเขาให้อีบ้า
รสดี
ก็คือการพี่น้องกับเรื่อง
สวัสดีแป้งนัว
ผงนัว
มีแถวใจ
น้ำตาล
แรงครบ
ตั้งมา
น้ำตาล
เดี๋ยวมันกระปุก
กระปุกเดียว
โอวัลตินนั่น เออ
มักใส่น้ำตาลน้ำ
มันจังแซ่บเนาะบ่มีสับปะรดเว้ย
เนี่ย
เปล่าคุณยายไปพี่น้อง
เห็นอยู่สับปะรดเฮือนในเจ๊เกาเหลา
พี่น้อง
ไข่นะบ่
ลิง ลิงสิกินหัวกระเทย
แม่นตีจอย บ่แม่นที่ละหมู่มันตี
มันไปล่างทงไว้ให้ยังก่อน
จะได้
โอ้ จะเหม็นเสื้อ
มันล้างหมดแล้วนะดีกว่าคันมันสิเผามันบ่แห้งเลย ปาดที่โตไปน้องเลย
รสดี นัว
เน้นเน้นจ้าเน้น
อย่ามาใกล้ๆแน่ อย่าบอกมาใกล้ๆแน่กล้องนาน จีจนบ่เห็นหุ่งยัง
ห่วย
น้ำตาลมันซื้อมาเลย
บอก
เดี๋ยวไปซื้อใหม่ก็ได้
เอามาซื้อ
เห็นเบิดทั้งผงทั้งหมู ยับออกมาอยู่ในกล้องนาน
ค่ะ
โอ้ย
เอี้ยงน้ำหมอก
ซักมุมแน่ถ่ายนั่น
อันนี้น้ำจิ้ม
นี่
เอากระเทียมมาเพียงนะ
กระเทียม
น้ำจิ้มนี่ก็ ใส่ถ้วยกุ้งน้ำมันหนึ่ง
โอ้ยเสียดายเดี๋ยวหนาสิซื้อปลาหมึกเพิ่มอีกเนาะ
ปลาหมึกจังโลกฮะ
กูของบ่ได้ซื้อเมื่อวานนี่
เอา
ปลาหมึกน้อยเดียวนะ
อันนี้ปลาหมึกแม่มันนี่มันมาเป็นปังผู้
เออ
ประมาณนั้น
รู้สึกอันแต่หมู
อาหารโปรดเถาพอกุ้งปลาหมึก หมูจุ่ม
อืม
กินเปื่อยๆอย่างเดียวเลยกินนะ
บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าสิตายแล้วจังเฮ็ดให้กินนะพี่น้อง
บ่แม่นกินตอนย่างก็ได้กินคือกันพี่น้องแต่ว่า
บ่แม่นว่าสิตายแล้วจังเฮ็ดบุญให้ไปกินไหน กิน แต่ยังเป็นคนก็กิน
นัว แม่มันนี่ แม่มันนี่จ้า
เลาะบ่
ว่าไงเนี่ย
จอยโทรหาบ่าวต้าด้วย โดย ตัว14โลพี่น้องเอ้ย
4 โลไข่แพงหนึ่ง
ไข่
ไปเอาแพงอะไรเย็นนะครับ
35แพงหนึ่ง
เออ
อันแพงลูกหน่อยพอ
คันแม่นสั้นก็ แพงละ 100ครับ
ฮะ
ก็100มันที่35เนาะคันปักซอง
เอาไง แม่
อันนี้ก็ แพงละ35โอ้ตัวไปได้นะเฮ้ยน้ำจิ้ม
จิ้มยังบ่ น้ำตาลยังบ่พอ
เดี๋ยว
อาม่ามันมีอะไรไม่ใช่ไข่น้ำตาล
พี่น้องจ้า ให้นั่งล่างพักบาทเนี่ย ทำไมเจ้าเห็นยัง
ป่นกบพี่น้อง
ปนกบจ้า ได้ยินเสียงบ่พี่น้องคึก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 
อาหารตัวนี้ปลาบ่ได้เลย
ป้าบ่ได้ว่าซั่น ให้นั่งล่างพัก
ของแซ่บ
ของแซ่บ
ครับ
เมื่อวานไผลงคลิปไปเมืองจอยบักใต้ติ
แม่
เลิศค่ะ
ไม่ใช่แดกน้อง
โพดโพนะมึงนี่
แบบนี้ไอ้บุรี
เอาเบิร์ด
สบายดีป่ะ
อ้าว ที่บ่มาแล้วทีมงาน
เอามาคือ
สายลุยเฮา
มาคือเก่า มาฮักกะฮอดทางไหน
พอลงอ่อน
มึงมาอีกจ่อยไปแน่ โอ้ย เนาะสี่เบิด
จอยมึงน่ะสิมา9 โมงเถอะเฮ้ย
ฮะ
มึงน่ะ โอ้โห
แม่แม่ ให้ถูกชอบไปเลย
โหก้อยแม่ก็เป็นตาแซ่บท่านแม่
สนามบ่
แม่มากินข้าวสองคน
เออ
อืม
ก็เยี่ยมมาละมาบ่
<laughs> ยังเลย
ว่าพี่ตรงนี้เราจะมาแต่หาโมง
น้องเยี่ยมท่านละมาซ้ำ
ทั้งนี้ตื่น
แม่
สบายดีป่า
มา
ไปทีมผู้คุณ
ลุง
ก็เรียกว่าแจ้งนะฮะกับ3 โมง
อ๋อน้องเยี่ยมน่ะอยากมีซ่องบ่
ทีมผู้
แม่ อยากมีซ่องอยู่เพิ่นนะ
บ่าวมีสิเติมเงินให้น้องเยี่ยมติ
ตลาดชิโน่บ่เปิดบ่ได้ยังบ่เลย
ขนาดตัวเองก็ยังสิบ่รอดแล้วป่ะลุงเอ้ย
แม่
เราอยู่ปากซองไปแล้ว
แม่ มันจัง
กูได้ซัพพอร์ตน้องเยี่ยมป่ะนี่
ห้อยนี่สิบ่ไปบ่ปะ
พิมพ์แตกมันจังไปติดฟรี
ฮะ
ห้อยนี่สิบ่ไปบ่ห้อย
ไปอยู่ลูกปูนอยู่ท่อปูน
ไปเบิดไปอยู่เบิดคืนพวก
แล้วละมังมูน ย่อมาพี่ไอ้มิด
ไอ้มินย่อเขาหน้าลูก
ไปตั้ง
คนอะไรอันนั้นอะไรนะ
ไปอยู่เบิดคืนหอยน่ะ
พ่อบอก
อ๋อ
กินข้าวเช้าน้ำเท่าแม่ได้อพี่น้องป่นกบ เท่าแม่แล้วป่นกบนะให้
เอาพักบัวละผ้ามาแน่นะ
พี่น้องเป็นไงป่นกบเท่าแม่แซ่บบ่ฝีมือเพิ่นเองเด้อ
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ตามเองเนาะแม่
เอาไปได้อีกไหม
เพิ่นตามเองนะพี่น้องจ๋า เลิศค่ะแม่
ป่นเอง
ป่นเองแซ่บเองก็ลูกชายเจ้ากินไปโลด
จังแซ่บ
โอ้โอ้
สีส้มก็บ่มี
กระโปรงของมันเราแหลมเพราะว่าเบิ่งผมว่าบ่หวี ทีมงานซ้ายลุย
พักเอาไว้ยังเนี่ย
ซอจอยว่าสิลงมาเท่า
หัวเดียว
อาจจะไหวเอ้ย
เนี่ย
ไว้โลด
ฉันยังเป็นแบบตาด้วย
ฮะ
ไว้กินตำ
เขาสิมาให้กิน
ลงมาข่อยก็ได้
สามหนุ่มสองหนุ่ม
ลงยังไหน
ลงมาเท้า
อันนี้ ก็ได้
เอ้ยน้องเยี่ยมมากให้ลงให้น้องเม็ดกับน้องเยี่ยมลงเฮ้ย
ปาด ใส่กระโตก
เผาก็ได้
ปาดตีนมันออก
อย่าปาดลายนะเฮ้ยจอย
เดี๋ยวใส่กระโตกมันออกปาดเบิดนี่ลุง
ต้มไก่มาใช้เนี่ย
ปาดน้องน้อยหนึ่งนะครับ ปาดน้องน้อยหนึ่งตีนมันนะ เดี๋ยวนะอ่ะ
อันนั้นไม่เสียง
น้องเยี่ยมจะมีซ่องบริมาเลยจะอ้าวจะไปสิไปซัพพอร์ตน้องเยี่ยมเติมเงินแล้วเนาะบาทนี่
ลงไปเรียนข้างนอก
ให้บอกให้บ่เม็ด
น้องมิดว่าตรงมียังสิบ่รอดแล้ว
ให้น้องเม็ดแล้วจัดการ
เรียนบ้าน
<laughs>
ว่า
<laughs> น้องมิดก็สิเรียนหนังสือแหละไผสิไปนี่เนาะบาทนี่
แม่
บ่เป็นหยังถ้าน้องเยี่ยมว่ามีโทรศัพท์ก็แบบว่า น้องเยี่ยมไว้มาหาเอาเด้อในบัตรเนี่ยย่างลักหวยมาเด้อ
เออบอกว่าเฮ้ยคู่มื้อเขาขูดให้กันเฮ้ยขูดส่งจ้า
เดี๋ยวไปอยากคุยถ้าย่างลัดทงลงมาหา
ยังจะส่งมาบ่
อ่า
พอกันอยู่เที่ยงกันเถาลิ้นเนาะ
แม่นแล้ว
โอ้
หาสมขามมาสู่กันกินแล้วส่วนหลาย ยามเขาโรงเรียนเนี่ยก็
แม่นนะแซ่บเนาะ ตะกี้น่ะกกอยู่ข้างว่าจุโตบ้านจุโตนะ
เอ๊ะ เลย
ป้าขึ้นฮอด <laughs> พอจะคุยอาจารย์มาสี่หนาป๊อตัวมันมีต้นบักใหญ่เลยนะคะอังวัดเนาะ
แม่ แม่ ในข้างกับในข้างของการนี่เด้ในโรงเรียนมปลายละโมงร้านเฮ็ด
มาซื้อเบิร์ดพอดีได้เงิน น้ำปลา2 ขวด
จัดไปโลด หนุ่มๆลุ่มสาวจ่อยบาดนะเอ้า จอยเพิ่งใส่เบาไก่เขาห้าอยู่นี่
มันของในวันนี้
เบิ้ง
นะฮะ
ตะกล่องสุดท้ายก่อน
เฮ้ย
เออนางเลิศค่ะนางเลิศค่ะ
แมน
โอ้ยฮู้แล้ววิธีปอกง่าย
ครับพี่น้อย
จวดจ้า
จอยปากคือบ่แดงมื้อนี้วะ
นี่เลย
ปากมันบ่ค่อยแดงปานใด
นี่ ปอกง่ายง่าย จับสไลด์
เตรียมหมู
ล่างครับพี่น้อย
หมักหมูล้างผักพี่น้องเตรียม
นี่ครับ
ไปถวายพระอยู่วัดครบรอบ1ปีเฒ่าพ่อเฮาเสียเนาะ1 ตุลา ไวขนาดเลย
ไว้นี่เนาะ
หามีดบ่ครับ ข้างๆเขาจ่อยนะมีดเอิ้นน่ะมันตา
ตัวนี้ก็เอาบ่อน
ผ่าโลดผ่าหนู
แต่นั่น
แซ่บใดจุ่มลงไปนะ น้องเยี่ยมนัดกับอาว่าสิมาตี 5:30ตอนนี้จะไม่ยังตียังเลย
6 โมง 7 โมงเช้า
อืม
ตี 7
ตี 7 <laughs> ตี 7แล้วพี่น้องเอ้ย
เจ้า
สิให้น้องเยี่ยมมาเรียนหนังสืออันไอ้มีที่สอนติ หรือแนวใด
ปัดเถอะแล้ว ไปเถอะ
ไอ้มีก็ยังสิบรอดแล้ว
ไอ้มียังสิบ่รอดเลยพี่น้องเอ้ย
ลงมือก่อน มันเนาใน
กอกาอีแม่วะ <laughs> สอนกอกาบ่แม่
โอเค
จอยห้างมันนั่นล่างเอาเด้อเฮ้ย ห้างอันนี้นะ
ไม่เอา
เอาสาวจอยไปสอนสาวจอยเบาไก่ออกคะแนนติดแก้ไม่จอยนะ
สมัยเอาเฮียนกอไก่เนาะ
เนี่ย
มาเรียนสมัยนี้กอกา
ซอยลงนี้ได้ป่ะ ซอย
<laughs> สมัยอันเอื้อเฮียนนะครับ ไอ้โต๊ะที่โต๊ะนั่งนี่แหละ เอาตะเกียงมาตั้งแล้วก็อีพอสอนซอขาวเขียน
เออ
เออปหนึ่งปสองนะอีพอเป็นคนสอน
อืม
ซอยลงเนาะ
กลางคืนมาละเฮียน โอ้ยใส่ตะเกียง
เอาจอยสักคำไหม
แม่ต้านี่สงสัยนางบ่มาล่ะพี่น้องเอ้ย
ทำยังไง
มาอยู่
มาบ่มาก็เรื่องของนาง มาแล้วโลเห็น พัดหน่อไม้หั่นน่ะอุ้ยอยาก เออกระปุกปลามาแล้วนี่นะ
อ้า
น
ลื
ลืม
านนานนาน
ม เดี๋ยวเธอบอกให้แม่ตาม
เจ้าพี่น้องลืมแต่เนาะ
เออ เออ
พากันกินข้าวแล้วทิ้งเลยเดี๋ยว
แม่นบ่ขนาดนั้นปั้นอยู่แซ่บ
อย่าได้สวย
เอาตา
ฮะ
แม่นบ่ลืมแล้ว
มื้อนี้จอยมีให้เลือกลายเนาะน้องโมน้องแม่นยังบ่เห็นเลย
แม่น จะติดชาวะ
พี่น้องจำห้องนี้ห้องกับสิเดล่าเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็
ไปเด้อพี่น้อง
ฝากกดติดตาม
เฮงเฮงรวยรวยปังปัง
ซ่องบอต้าในเด้อปา
จ้า
ติดตาม
ลู
เป็นน้องนวดจ้า
ช่องน้องมินให้ได้ป่าลุง
ไปพี่น้อง
สามตัวตรงๆนะคะ ไปแล้ว
เด้อพี่น้อง